สวัสดีครับ วันนี้มาคลิปสั้นๆเนาะ มาพูดคุยถึงเรื่องปีกนกนะครับนิสสันอัลเมร่านิสสันโนต นะครับนิสสันมาร์ชนะครับ อ่าอยากจะบอกไว้เลยนะครับ ประสบการณ์ที่กูขับรถมา ขับนิสสันมา เก้า ปีนะ แล้วก็ได้คุยกับช่าง อย่างเช่นช่างป๊อปนะครับ ช่างโกศล ที่เคยเข้าไป นะครับ ก็พี่ๆน้องๆหรือ เอฟ ซี นะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วคิดว่า พี่ๆน้องๆที่ดู F อ่าดูในคลิปนี้อยู่แล้วคิดว่าเออจะไปอัดบูธ บูธเนี้ยดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับทำมาเป็นพิเศษนู่นนี่นั่น นะครับสำหรับนิสสันอัลเมร่านิสสันโนต นะครับ นิส ในตระกูลอีโคคาร์ที่เป็นของนิสสันเนี่ยแนะนำเลยนะครับ การเปลี่ยนปีกนก ควรเปลี่ยนยกปีก นะครับ แล้วเป็นของศูนย์เลย นะครับ แนะนำเป็นของศูนย์ ราคาตอนนี้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก สี่พันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน โดยประมาณนะครับ แต่ว่ามันคือไม่ได้เปลี่ยนทุกๆปีหรอกนะครับ แต่แนะนำนะครับ บางคนอาจจะไปอัดบูชใหม่ ไปใช้บูชเทียบนู่นนี่นั่น ลองมาแล้ว เฮียลองมาหมดแล้วนะครับ ต่อให้บูชเขาบอกโฆษณาว่าอันเนี้ยทำมาแบบพิเศษเลยนะครับ เพื่อนิสสัน อีโคคาร์เลยนะครับ ที่แก้ปัญหา นู่นนี่นี่นั่นนะครับ บอกเลยเฮียไปลองมาแล้ว แล้วกูก็เสียเงินครึ่งปีปุ๊บเรียบร้อย นะครับ คือมันไม่ได้แบบ มันพานไปตัวอื่นด้วยนะครับ แนะนำว่าเปลี่ยนเป็นของศูนย์แท้นะครับ อย่างเมื่อกี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนกับช่างป๊อปมานะครับ ก็หมดไปอีกแล้วนะครับกูอันนี้ก็เลยมาทำคลิปเล่าให้ฟัง เล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ ประสบการณ์นี้ อาจจะเป็น สิ่งที่หลายๆคนคิดอยู่ว่าเออถ้าปีกนกเนี่ยเปลี่ยนแค่บูทได้ไหม รวมๆแล้วค่าลงค่าแรงอ่ะก็น่าจะอยู่มาสัก สี่พันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน ประมาณนี้อ่ะตีสัก ห้าพัน แล้วกัน นะครับ ข้างละ สองพันห้าร้อย ถูกไหมไปอัดบูทใหม่เนี่ย ค่าลงค่าแรงเฮียคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ต่อข้างก็ สามพัน เข้าไปแล้ว นะครับ สามพัน เข้าไปแล้วเฮียไปเปลี่ยนของยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับการันตีนู่นนี่นั่นนะครับสุดท้าย ก็เรียบร้อยไม่ต่างกัน นะครับก็เลยต้องมาเปลี่ยนที่นี่แล้วมันก็ใกล้บ้านด้วยนะครับ เสียตังค์โดยใช้เหตุอีกครั้งหนึ่งก็เลยมาทำคลิปเล่าประสบการณ์ให้ฟังไม่อยากให้เพื่อนๆไป <laughs> โดนนะครับว่าเออเปลี่ยนแค่บูทอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับอย่าลืม นะครับ ปีกนก อีโคคาร์ที่เป็นของนิสสันเปลี่ยนยกปีกดีที่สุดนะครับ เราจะประสบการณ์จริงที่เป็นลูกค้าและช่างที่เขาเปลี่ยนมาเป็นพันๆคันแล้ว นะครับสวัสดีครับแค่นี้เดี๋ยวมาเล่า ไอ้นี่อีกทีหนึ่งว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างวันนั้น